เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไป จ้าจ้า
โอ้
โอ้ยลูกดูดูดู
โอ้โห
กำลังผ่า
โอ้ my god
จะทำยังไงจะได้ของเนี่ย
อันนี้สุกคาปิงใช่ไหม อันนี้สวนโอ้โห
พ่อสมัย
สวนพ่อสมัย โอ้ย โอ้โหเนื้อไหม อันนี้ของสารวัตรสมหมายบ้านหนองขนาดนะคะทุกคนเมื่อกี้แกเอามาให้เราชิมนะคะเนี่ย โอ้โห เนื้อ เดี๋ยวดูนะตาดปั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 ด นี่นี่ลูกหนึ่งมีสี่ภูนะคะแต่ว่าเราแบ่งทางอื่นไป อันนี้เขาเรียกสุกอันนี้แกสุกคาปิงค่ะต้นนะคะแกเอามาให้เนี่ยเนี่ยดูค่ะ ดูเนื้อนะคะ นี่เราอันนี้หมดไปแล้วมาดูอีกภูนึง สุกคาปิงค่ะโอ้โห เนื้อไปฉีกดูเนื้อก่อน ฉีกดูเนื้อ เนื้อไหม สะออนมาก เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชิมกันทุกคนมาค่ะ อืม อืม เธอ